อืม
ได้แล้ววะ
เดี๋ยวเห็นตัวมันอยู่
โอ้โห
ปึ๊บ ตัวมันตัวหน่อย
อืมเขาทา นะ ขุดบ่ขุดบ่ลึกแถวนี่อืม นี่นี่นี่
อ่ะสองตัวสองตัว
กำลังมาโอ้เพิ่นมีสองตัวเพิ่นวะ
สองตัว
น้ำหูก็มีสองตัว
อืม
ขุดบ่ลึกเด้บางหม่องก็บ่ลึก อีโปมอีเปม เพิ่นบอกข่อยว่าให้ทอดเอามื้อนี้มื้อวานขัวมันเหนียวเพิ่นว่าเนี่ยมันตัวใหญ่เนาะ มื้อนี้ทอดเอาเด้อว่าซ่าน ขนาดบ่ทันได้ได้โตควยนี่
ไปทางไหนแล้ว อืมตัวนี้สองตัว
ตรงนี้สองตัว ผีควยบักใหญ่ <laughs> ควยบักใหญ่บ่มีผู้ใดอยากขุดเด้ นี่
หวยมันใหญ่โพด
ควยมันใหญ่บ่มีผู้ใดอยากขุดควยน้อยๆมันจังอยู่ตื้น
อืมหวยหน่อยอยู่ตื่น
ควยควยมันใหญ่ๆนี่มันอยู่ลึกเพิ่นว่าแต่ว่าบ่ลึกเด้
แม่น ไหน ก็คือแบบตัว
แต่ส่วนมากควยใหญ่ๆมันสิมีอยู่สองตัว นั่นได้อีกแล้ว
ถ้ามันบ่แม่นขุยใหญ่
แถวนี้มันอยู่ตื้นขุดถ้าคุยน้อยๆมันสิอยู่ตื้นๆขุดแป๊บเดียว
สุดแล้ว
โอ้
มีอีกบ่
อีกบ่เพิ่นว่าโอ้ยามเก่า เคยได้สองตัว มาวังได้ใดนั่นเองบ่ทันได้บ่ทันได้อันนี้ มาวังเที่ยงนั่นแหมกินข้าวเที่ยงแล้วก็มา กินข้าวเที่ยงแล้วก็พากันมา โอ้กำลังได้ส่ำนี่ล่ะ